อุณหภูมิสามสิบสอง สามสิบสามนะครับเพื่อนๆดู สวัสดีครับวันนี้ผมจะเดินเข้าป่าผลักใบนะครับ ที่มีอุณหภูมิความร้อนสูงถึงสามสิบห้าองศานะครับ เพื่อนๆมาดูกันครับ มาดูกันนะครับ ต้นไม้ที่ผลักใบนะครับ อันนี้คือกำลังจะขึ้นนะครับ คือทั้งหมดนี้ผลักใบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้กำลังขึ้นนะครับดูนะครับ อันนี้ยังไม่ตายนะครับแต่ว่ามันผลักใบหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้คือเป็น ทางแม่น้ำนะครับ น้ำมันจะไหลทางช่วงฤดูฝน ตอนนี้มันแห้งแล้งนะครับก็ จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหน้าฝนนี่ตรงนี้มันจะมีน้ำนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ อันนี้คือลูกมะเดื่อนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็น อาหารสัตว์นะครับที่กิน เดี๋ยวผมจะขึ้นตามร่องน้ำตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มันเป็นแม่น้ำนะครับถ้าหน้าฝนนี้ น้ำมันจะไหลผ่านตรงนี้นะครับแต่ช่วงนี้มันจะแห้งแล้งมาก ตอนนี้ผมเจออะไรนะไม่ทราบนะครับ เหมือนเลือดนะครับ มัน เหมือนเรียบเลยนะครับ ข้างบนไม่เห็นมีอะไรเลย สวัสดีครับ ผมเจอต้นสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ ชื่อมะข่าแดงนะครับต้นนี้ เป็นสมุนไพรนะครับเพื่อนๆครับ แล้วมันเป็นต้นไม้ผลัดใบชนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผลัดใบหมดแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ตายนะครับ โอ้ดู ใบมันนะครับ นี่นะครับ
เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งช่วย
ต้นมะข่าแดงนะครับ บ้านเราจะเรียกว่าต้นมะขามนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ จะผลัดใบตามฤดูกาลนะครับ ซึ่ง ความชื้นของ อากาศมันจะน้อยลงแล้วก็จะผลัดใบนะครับพอฝนมามันก็จะ มีใบออกมาใหม่นะครับ
ช่วยรักษาน้ำใน
สรรพคุณของต้นมะขามแดงนะครับคือ เปลือกต้นทำเป็นยานะครับ อัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ แล้วก็แก้อาการปวดเส้นเอ็นหลายๆอย่างนะครับเป็นต้นนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆลองค้นใน Google ดูนะครับ ต้นมะขามแดงนะครับ ตอนนี้ผมเจอ ผักชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าผักขมนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าผักขมที่แบบไม่มีหนามนะครับ แล้วก็ชนิดนี้ผักขมที่มีหนามนะครับ ดูสังเกตนะครับหนามมันอยู่ที่นี่นะครับ แต่ต้นนี้ไม่มีหนามนะครับ ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ส่วนมากชาวบ้านเขาจะเอาไปทำอาหารกินครับ จะช่วยในด้านสมรรถเพศนะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ ใน Google นะครับ รายละเอียด อันนี้มีหนามนะครับกินได้นะครับผักขม ถ้าผมจะหาน้ำหาที่ไหนครับ แรงมากเลยครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับ อุณหภูมิสามสิบสอง สามสิบสามนะครับเพื่อนๆดู ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แล้งยาวนะครับ จนกว่าพฤษภานะครับ ก็ตอนนี้ผมหิวข้าวนะครับ กำลังหาน้ำอยู่ วันนี้ผมจะพาไปดู ดอกไม้ในป่านะครับ ไม่รู้ว่าต้นไม้ในชนิดอะไร แต่ดอกสวยงามนะครับ สวยมากนะครับ ก็ชื่นใจไปอีกหนึ่งครับตอนนี้ ถึงแม้ว่าจะร้อน สวยจริงๆนะครับ ก็วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็ขอเพียงเพียงเท่านี้นะครับ อากาศร้อนมากนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ในป่าผลักใบที่มีอุณหภูมิถึง สามสิบห้า องศานะครับ ก็ประมาณตอนเที่ยงนะครับ หิวข้าวแล้วหิวน้ำมากนะครับ ขอไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกับคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ